สวัสดีครับ ผมแอดมิน ThePieakzaa นะครับ วันนี้ จะ มาสอน การเปลี่ยนธีมไลน์ โดยใช้ แอปที่มีชื่อว่า Theme Changer นะครับผม อันนี้ก็สามารถหาโหลดได้จากใน Play Store นะครับผม ก็คือตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวฟรีนะครับ เป็นเขียวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ท่านต้องมีอีกอันนึงนะครับแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับผม แล้วก็ธีมไลน์ที่ท่านต้องการเปลี่ยนนะครับ ก็ หาโหลดได้จากกลุ่มหรือจาก เว็บไซต์ได้นะครับผม ก็ ขั้นตอนแรกก่อนจะเปลี่ยนธีมไลน์นะครับ ให้ท่าน เปลี่ยนกลับมาใช้ธีมดั้งเดิมก่อนนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ ทุกครั้งนะครับ เปลี่ยนกลับมาใช้ธีมดั้งเดิมก่อน แล้วก็เข้าไปที่แอป Theme Changer เลยนะครับผม อ่า พอเข้ามาแล้วเนี่ยปกตินะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเป็น อันนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ทำเหมือนเริ่มต้นใหม่เลยแล้วกัน ก็คือถ้า ถ้าเราเข้าแอปมาครั้งแรกนะครับ หน้าตาแอปมันก็จะเป็นว่างๆแบบนี้เลยนะครับผม ให้เรากดที่บวกนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ข้างบนนี้นะครับ กดบวกเลยครับ ก็คือ import team นะครับผม แล้ว เข้ามาหาธีมนะครับผม ส่วนมากธีมที่เราโหลดมาเนี่ย จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ โฟลเดอร์ดาวน์โหลด กดเข้าไปเนี่ย มันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละครับ ลองลองหาเอา ก็จะเป็นพวกธีมไฟล์ ธีมไฟล์ ยี่สิบสาม หรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่พอดีว่า ไอตัวนี้ผมทำเป็นโฟลเดอร์ธีมไลน์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ ก็เลือกสักอันหนึ่งเนาะ เลือกสักอันหนึ่งอ่าอย่างเช่นผมตัวที่ผมทำไว้ล่าสุดนะครับ ตัว One Piece วี ทู นะครับ นี่กดไปเลยหนึ่งครั้งนะครับ แล้วรอสักครู่มันจะเขียนว่า importing ก็คือเหมือนว่ากำลังนำเข้าไอตัว ธีมไลน์อยู่นะครับผม แล้วก็มันจะขึ้นชื่อมา แบบนี้นะครับ ผมให้กดไปเลยนะครับหนึ่งครั้ง เพื่อทำการเปลี่ยนธีมตัวนี้นะครับ กดหนึ่งครั้ง แล้วมันจะกลับมาอีกหน้าหนึ่ง นะครับเออมันจะเด้งเข้ามาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ให้กดที่ apply นะครับ หลังจากนี้นะครับ ก็มันจะถามว่าเราจะ นำธีมตัวนี้ไปใส่ในโคนี่ทีมโคนี่ทีม brown ทีม black หรือทีม white นะครับ ถ้าสมมุติโอ้ท่านชอบเปลี่ยนธีมลายวันหนึ่งหลายสิบครั้งมากเลย ท่านก็เอาทีมหนึ่งไปไว้โคนี่ก็ได้ อีกทีมหนึ่งไปไว้ใน brown ก็ได้ อีกทีมหนึ่งไปไว้ใน black ก็ได้นะครับ แล้วเวลาท่านเปลี่ยนท่านก็แค่มากด apply ตัวนี้นะครับ ท่านก็มากดที่ apply ตัวนี้ แล้วก็ท่านกดไปโคนี่ brown black white ขอให้จำไว้ว่าไอ้ตัวเนี้ยเราเอาไว้ตัวไหน อ่านี่ผม จะเอาไว้ที่โคนี่นะครับ ง่ายสุดละของผมชอบมากเลย เอาไว้ตรงเนี้ยโคนี่ปุ๊บกดแล้วเนี่ย มันจะบอกมันจะเด้งกลับมาอ่ามันจะเด้งมาหน้าเปลี่ยนธีมไลน์นะครับ มันก็จะบอกว่าให้ท่านใช้งานธีมโคนี่ก่อนนะครับผมก็ถ้าไม่มีก็โหลดก่อนนะครับ โหลดก่อน โหลดธีมโคนี่มาก่อนนะครับผมแล้วค่อยกดเปลี่ยนนะครับ อ่าก็กดใช้งานปั๊บ แค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายไหมครับ อ่า ง่ายมากๆ สุดจะง่ายนะครับผมอ่า ถ้าสมมติท่านจะเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง ท่านก็ กลับมาใช้ธีมดั้งเดิมก่อนนะครับผม แล้วก็ กลับมาที่ ตัวนี้นะครับ แล้วก็บวกใหม่ สมมติท่านเบื่อธีมนี้ละนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ นี่นะครับ ก็รอมัน import import เสร็จมันก็จะขึ้นชื่อมาแบบนี้นะครับ เสร็จกดปุ๊บ กด apply ถ้าสมมติท่านอยากเอาไปไว้ อ่ะเดี๋ยวเอาไปลองไปไว้ browse ดูนะครับ แต่เมื่อกี้ browse ผมยังไม่ได้โหลด ไปโหลด browse ก่อนนะครับผม อ่า ดาวน์โหลด browse มาก่อน อ่า เสร็จแล้วนะครับ อย่างนี้ ก็เอา The Little Mermaid ไว้ที่ browse อ่า ทีนี้เมื่อกี้โคนี่เป็น One Piece นะครับ browse เป็น Little Mermaid นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะ อ่า ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ ก็เป็น The Little Mermaid อ่า เห็นไหมเปลี่ยนที่มาที่ อ่ะอยากใช้ One Piece ก็กลับมาที่โคนี่ มันก็จะเป็น One Piece น่า เห็นไหมครับ ก็ท่านสามารถเปลี่ยนได้แบบนี้ก็ สี่อันแล้วแต่ท่านจะเอาไปสามารถสลับสับเปลี่ยนใช้กันเองได้นะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปการสอนเปลี่ยนธีมไลน์โดยใช้แอป Theme Changer ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ